จะสมัครอะไรดีนะ คิดไม่ออกเลยอ่ะ
เอ๊ะนั่นมันน้องเรียนเรานี่น่ะ
เออใช่น้องฝ้ายนี่นาเราไปถามน้องไหมว่ามาทำอะไรที่นี่
โอเคปะ น้องฝ้ายมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
หนูว่าจะมาสมัครเรียนค่ะ ไม่รู้เลยว่าจะสมัครสาขาไหนอะค่ะ
สนใจภาษาญี่ปุ่นไหมล่ะพี่เรียนอยู่นะ
อ๋อเหรอคะ แล้วเรียนอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูในห้องเลยไป
皆さんこんにちは。
皆さんこんにちは。私たちはศรีสะเกษราชภัฏ大学の3年生หญิงと申します。
私はティと申します。今日は日本語の学校を紹介させていただきます。よろしくお願いします。ค่ะเหตุผลที่เลือกเรียนสาขาภาษาญี่ปุ่นที่นี่นะคะ เพราะว่าอาจารย์ของเราทุกคนมีความเชี่ยวชาญและมีความพร้อมที่จะให้ความรู้แก่พวกเราในทุกๆด้านเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น และยังมีอาจารย์ชาวต่างชาติที่คอยดูแล อาจารย์ท่านแรกจุนเซนเซ ท่านที่สองคิตาฮาระเซนเซ
และอาจารย์ท่านอื่นที่เป็นคนไทยนะคะ ที่มีความสามารถจบมาจากมหาวิทยาลัยดังของไทยนะคะ อย่างเช่นกรเซนเซ น้ำฟ้าเซนเซ อ้นเซนเซ และแตนเซนเซค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องวัฒนธรรมญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ อยากรู้กันไหมคะว่าสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น เขาเรียนกันยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ห้องเรียนที่นี่ไม่ใช่แค่การฝึกทางทฤษฎี แต่ยังได้ฝึกปฏิบัติจริงในการพัฒนาภาษาญี่ปุ่นกับเจ้าของภาษาในคลาสการสนทนาไควะ นอกจากนี้ยังได้สนุกไปกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ได้เรียนรู้การทำอาหารทาโกยากิ และก็ได้เรียนรู้การพับกระดาษที่เรียกกันว่าโอริกามิ
เมื่ออยู่ปี 3 และปี 4 ก็ต้องเรียนวิชาที่ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นเพื่อการอาชีพ เช่น ภาษาญี่ปุ่นเพื่อการท่องเที่ยวและการโรงแรม ธุรกิจและอุตสาหกรรมญี่ปุ่น การสอนภาษาญี่ปุ่นในฐานะภาษาต่างประเทศ และในปีการศึกษาปี 2564 ได้มีคอร์สใหม่คือ คอร์สบริบาลดูแลผู้สูงอายุเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย ซึ่งเป็นคอร์สที่มีในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยหนึ่งเดียวในภูมิภาคอีสาน เพื่อสามารถต่อยอดให้นักศึกษาสามารถไปทำงานและใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นได้
ผู้ที่เรียนในสาขานี้ในอนาคตสามารถไปประกอบอาชีพได้หลากหลาย เช่น ครู อาจารย์ ล่าม แอร์โฮสเตส นักแปล ไกด์นำเที่ยว เลขา และงานในบริษัทญี่ปุ่น
ค่ะ เหตุผลที่พี่เลือกมาเรียนสาขาภาษาญี่ปุ่นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือภาษาค่ะ อย่างที่สองก็คือวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลายนะคะ ระหว่างช่วงที่ฝึกประสบการณ์นะคะ พี่เลือกฝึกที่โรงเรียนค่ะ พี่ก็ได้ใช้องค์ความรู้ที่เรียนมาตลอดระยะเวลา 3 ปีนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทำแผน ด้านการทำสื่อ ผู้บริหารจึงเล็งเห็นศักยภาพของพี่และได้ทาบทามให้พี่เป็นครูที่นั่นค่ะ นี่คือเหตุผลที่พี่ได้งานทำก่อนเรียนจบค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็สามารถมาสมัครได้ครับ เพราะว่าทางสาขาของเราจะมีการสอนตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นครับ
ค่ะ อยากให้มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ เจอกันวันเปิดเทอมค่ะ
楽しみにしています。
はい、頑張ります。